สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกนะคะ จะพาทุกคนมาดูด้านหลังนี้เลยค่ะ ตู้ด้านหลังนี้นะคะ ก็คือตู้เกี่ยวกับพวกของทองเหลืองต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระปุกทองเหลือง ตะกร้าทองเหลืองของที่เป็นทองเหลืองต่างๆนะคะ อยู่ตู้ด้านหลังนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ตู้เนี้ยอย่างที่บอกก็คือคนไม่ค่อยจะสนใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าเห็นว่าเป็นงานทองเหลืองธรรมดา แต่จริงๆแล้วนะคะ งานทองเหลืองแบบนี้นะคะ จะมีความสวยมีเอกลักษณ์เป็นของมันเองนะคะ เพราะว่า งานถ้าเป็นงานของเก่าในสมัยก่อนเนี่ยคือเขาจะตอกด้วยมือใช้มือนี่แหละค่ะตอกด้วยมือ ซึ่งเป็นงานที่สวยงามและเหมือนเป็นงานหนึ่งเดียวค่ะ ที่เขาใช้วิธีการตอกตาตอกลายอะไรด้วยมือแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ด้านหลังนี้ค่ะ นี่เลย นี่แต่ทุกคนก็จะมองเห็นอะไรฝั่งนี้ก่อนนะคะ นี่ฝั่งนี้ก่อนก็คือนี่ค่ะ นี่ ยืมได้นะคะ ยืมได้เลยนี่ค่ะ ปิ่นโตนี่เองปิ่นโตเล็ก แต่ถ้าเป็นอันใหญ่นู่นอย่างยาวค่ะเนี่ย นี่เลย ปิ่นโตนี้เขาไม่ได้ใช้จริงๆนะทุกคน ส่วนใหญ่จะมีแต่คนถามว่า สมัยก่อนมันมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยค่ะ มีคนถามเยอะมากว่า พอเห็นแล้วเขาก็ตกใจคิดว่าเฮ้ยคนเมื่อก่อนเขามีแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่ค่ะทุกคน คนสมัยก่อนไม่ได้ใช้ปิ่นโตยาวขนาดนี้ค่ะอันนี้เป็นงานที่เขาเรียกว่าทำใหม่ แต่ปิ่นโตเนี่ยก็จะเป็นปิ่นโตเก่านะคะ แต่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยส่วนเนี้ย เนี่ยความยาวเนี่ยเราก็จำชื่อไม่ได้ อันเนี้ยเขาทำมาใหม่ค่ะ เพื่อเป็นลักษณะเหมือนแบบว่าเพื่อความสวยงามอะไรอย่างนั้นค่ะ นี่ถ้าเป็นปิ่นโตที่ใช้จริงๆในสมัยก่อนเนี่ยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ4แถว5แถว6แถวอันนี้จะค่อนข้างเล็กนิดนึง จะมีแบบเล็กนิดนึง ก็จะมีแบบใหญ่กว่านี้หน่อยเนี่ยค่ะ เวลาสมัยก่อนโบราณเนี่ยไปวัด อย่างคนไปทำบุญไปวัดเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือจะเขาเรียกว่าเขาจะมีบาตรบาตรไปตักข้าวใช่ไหมคะ บาตรข้าวอ่ะ แล้วกับข้าวเขาจะใส่ปิ่นโตแบบนี้ไปค่ะเนี่ยค่ะ กับข้าวเขาจะใส่ปิ่นโตแบบนี้ไปค่ะ ไปวัดนะคะ หรือสมัยก่อน นักเรียนไปโรงเรียน นักเรียนไปโรงเรียนถ้าเป็นนักเรียนสมัยก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมั้ง ไม่มีให้หิ้วปิ่นโตแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ จะมีตามวัดบางที่ที่ยังเห็นปิ่นโตอยู่นะคะ ตามวัดจะมีปิ่นโตอยู่ อย่างเวลาคนไปทำบุญที่วัดเนี่ย เรายังเห็นปิ่นโตอยู่บ้างค่ะ ยังเห็นอยู่บ้างแต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่สมัยก่อนเนี่ยตามโรงเรียนต่างๆนะคะ เนี่ยเวลานักเรียนไปโรงเรียนเนี่ยนะคะ ก็จะอย่างนี้แหละค่ะเนี่ยหิ้วปิ่นโตหนึ่งเท้าค่ะ ไปโรงเรียน เช้าถือไปเย็นถือกลับนั่นเองค่ะทุกคน ถ้าวันไหนใครลืมปิ่นโต อยู่ที่โรงเรียนนะโอ้โหอีกวันหนึ่งนะคะ ต้องรีบเอาไปล้างเลย เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ จะเหม็นไปหมดเลยนั่นแหละค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ นี่ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ ของอันนี้ ปิ่นโตนี้ เถาเขาเรียกว่าเถา อุ้ยตายแล้ว เมื่อกี้กันจำไม่ได้ว่าปิ่นโตเขาเรียกว่าอะไร เถานี้นะคะ ปิ่นโตเถานี้ไม่ได้เอาไปใช้จริงๆนะคะ ทุกคน เพียงแต่ทำเพื่อความสวยงามเท่านั้นค่ะ ของที่ใช้จริงจะเป็นรุ่นนี้ค่ะเนี่ย จะเป็นรุ่นนี้ อาจจะยาวกว่านี้ เล็กกว่านี้ก็มีค่ะ มีหลายขนาดเลย และอีกอย่างหนึ่งนอกจากวัดโรงเรียนแล้วอีกที่หนึ่งที่คนส่วนใหญ่จะใช้กันเยอะนะคะ สมัยนี้ก็มีใช้นะทุกคน คนต่างจังหวัดเนี่ย เวลาเขาไปทำไร่ทำนา เวลาเขาไปทำไร่ทำนา บางคนเขายังต้องพกปิ่นโตไปด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ ยังมีคนใช้บ้างแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ ทุกคนก็จะใช้กันแบบถุงพลาสติก เอากับข้าวใส่ถุงพลาสติกหิ้วไป เพราะว่ามันง่ายดีแล้วก็ทิ้งง่าย น้ำหนักไม่เยอะ ไม่ต้องทำความสะอาดเนี่ยค่ะ แต่ก็มีหลายคนเนี่ย หลายคนที่ออกไปไหนก็ตามจะต้องพกปิ่นโตไปด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่ปิ่นโตเนี่ย ชั้นแรก ชั้นล่างสุดก็จะเป็นข้าว ถ้าเยอะ คนเยอะนิดนึงก็สองชั้นก็จะใส่ข้าวแบบอัดแน่นเลยทุกคน แล้วเนี่ยชั้น 3 ชั้น 4 ก็จะกลายเป็นกับข้าวนั่นเองค่ะ และเวลาเขาใส่อะไรนะ ช้อน นี่ เดี๋ยวนะช้อน อ้าว เสียบ ไม่รู้ว่าอันนี้เสียบได้เปล่าทุกคน แต่บางอันมันจะมีข้างนอกไว้สำหรับเสียบช้อนด้วย แต่น่าจะเสียบได้นั่นแหละ เนี่ยค่ะทุกคน นี่ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ เยอะมากที่ถามบอกว่าเขาใช้อย่างนี้จริงๆเหรอ ไม่ค่ะ เขาไม่ได้ใช้อย่างนี้ค่ะ มันยาวเกิน แต่เราก็เวลาเราคุยกับคนที่เข้ามาแล้วบอกว่า ยืมได้นะคะ ยืมได้นะคะ เวลาไปวัดเนี่ย นี่เลย นี่นะคะ เวลาไปวัดจะใช้แบบนี้เลยค่ะ เนี่ย ไปวัดตอนเช้าเนี่ย หิ้วปิ่นโตไป ชั้นแรกก็จะเป็นข้าว กับข้าว สองสามอันเป็นกับข้าวเนี่ย แต่เวลากลับวัดเนี่ยนะคะ เป็นการแซวเฉยๆ แต่